สวัสดีครับ อยู่กับผมครับหลิว RGT วันนี้ผมจะมารีวิวเกมโรฮานออนไลน์กันครับผม เกมโรฮานครับเป็นเกมแนว MMORPG สุดคลาสสิก ซึ่งตัวเกมครับเป็นเกมสัญชาติอเมริกา เปิดให้บริการครั้งแรกคือวันที่ 17 มีนาคมปี 2008 และในปีเดียวกันนั้นเองครับโซนเอเชียของเราก็ได้นำเกมนี้เข้ามาเปิดให้บริการเหมือนกัน ต่อมาครับไทยเราก็ได้นำเกมนี้เข้ามาเปิดให้บริการด้วยเช่นกัน ล่าสุดคือทางค่าย Play Online ที่เริ่มเปิดให้บริการในปี 2015 และในปัจจุบันครับก็กำลังจะมีเซิร์ฟเวอร์เปิดให้บริการในวันที่ 26 พฤษภาคมนี้ในรูปแบบ Open Beta บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่เซิร์ฟแท้ แต่เป็นเซิร์ฟเวอร์ Private นั่นเองครับ ปัจจุบันทางแฟนเพจเกมมีผู้ติดตามมากกว่า 5,000 คน และมียอดการสมัคร ID ล่วงหน้ากว่า 20,000 ID เข้าไปแล้ว ใครที่สมัคร ID ไว้ตอนเกมเปิด ก็จะได้ไอเทมกิจกรรม แจกให้กับทุก ID ที่สมัครล่วงหน้าครับผม ลิงก์แฟนเพจ ลิงก์เว็บไซต์ ผมแปะไว้ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้ว จุดเด่นของเกมโรฮานครับที่นอกเหนือจากการเก็บเลเวล ฟาร์มของ หรือตีบวกไอเทม คือเป็นเกมสไตล์ PK มีระบบการล้างแค้น ซึ่งถ้าใครตุ๋ยเราตาย ระบบจะจดจำชื่อตัวละครนั้นไว้ ถ้าเราพร้อมที่จะล้างแค้นเมื่อไหร่ ก็กดวาร์ปไปหาได้ทันที ระบบ Township Battle เป็นสงครามระหว่างผู้เล่นกลุ่มใหญ่ที่เรียกกันว่ากิลด์โดยกลุ่มผู้เล่นแต่ละกิลด์จะต้องเข้าต่อสู้และยึดดินแดนต่างๆ ให้มาอยู่ภายใต้การควบคุมของกิลด์ตัวเอง เพื่อประโยชน์ในด้านการจัดเก็บภาษีของผู้เล่นคนอื่นๆ ที่มาทำการค้าขายภายในดินแดนของเรา รวมไปถึงประโยชน์ต่างๆ อีกมากมาย เมื่อเกมเปิดครับกิลด์ไหนที่ได้ครอบครองดินแดนไป ก็นำภาษีที่ผมเสียไปนำไปบริหารให้ดีๆนะครับ อย่าทำเหมือนลุงข้างบ้านของผม เราไปต่อกันดีกว่าครับ เดี๋ยวทหารลง ระบบเด่นอีกอย่างหนึ่งคือระบบสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของเราครับจะมีความสามารถพิเศษมากมาย แตกต่างกันออกไป เช่น ช่วยฟื้นฟู HP เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ และยังสามารถ teleport ได้อีกด้วย เราสามารถหาซื้อสัตว์เลี้ยงได้จาก NPC เมื่อเรามีเงินมากพอ ก็ไปซื้อกับ NPC ของแต่ละเมืองได้เลย สัตว์เลี้ยงครับมีทั้งหมด 3 ประเภท และไม่จำกัดเลเวลที่จะใช้สัตว์เลี้ยง ระบบต่อมาครับคือระบบสัตว์ขี่ มีสัตว์เลี้ยงก็ต้องมีสัตว์ขี่จริงไหมนะครับผม ระบบสัตว์ขี่หรือระบบ mount เมื่อเทียบค่าใช้จ่ายในการซื้อ Portal Stone และความลำบากในการต้องเดินทางไกลๆแล้วก็เราสามารถเดินทางได้รวดเร็วขึ้นด้วยสัตว์ขี่ โดยในแต่ละเผ่าจะมีสัตว์ขี่หรือที่เรียกว่าเมาส์ให้เลือกใช้อยู่ 4 ชนิด รวมทั้งหมดทุกเผ่าเป็น 16 ชนิด จากทั้งหมด 7 เผ่า เมาส์หรือสัตว์ขี่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ตั้งแต่ 25% ไปจนถึง 80% กันเลยทีเดียวครับ ขึ้นอยู่กับสัตว์ขี่แต่ละชนิด แต่ในขณะที่เราเดินทางด้วยเมาส์หรือสัตว์ขี่จะไม่สามารถใช้งานระบบต่างๆได้อย่างเช่น การต่อสู้ การเก็บไอเทม หรือการใช้ skill หรือแม้กระทั่งการใช้ potion ต่างๆ และเมาส์หรือสัตว์ขี่จะถูกจัดเก็บโดยอัตโนมัติ เมื่อเราเดินทางไปยังพื้นที่ safe zone หรือพื้นที่ใน dungeon หรือแม้กระทั่งโดนโจมตีแบบ critical นอกจากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดครับ ในตัวเกมยังมีระบบอื่นๆอีกมากมายให้ศึกษาความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับ ผมว่าระบบภายในเกมนั้นน่าสนใจอยู่พอสมควร แอบหวังว่าตัวของผมเองคงไม่หัวร้อนเวลาเล่นเกมนี้นะครับ เพราะมีระบบ PK ส่วนภาพในตัวเกมครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกัน ภาพหรือเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ไม่ได้สวยอะไรมากมาย คอมระดับกลางๆ ผมว่าเล่นได้แน่นอนครับผมแถมมีระบบเผ่าให้เราเลือกเล่นได้ถึง 7 เผ่า และแต่ละเผ่าก็จะมีคลาสอาชีพ และมีความสามารถแตกต่างกันออกไป ส่วนจุดที่ทำให้ผมสนใจก็คงเป็นเพราะมีเผ่าเอลฟ์นี่แหละครับ เอลฟ์สาวสวยเซ็กซี่บาดใจดีแท้ ถ้าหากจะมีใครถามผมว่าผมเล่นเกมนี้เป็นหรือไม่ บอกได้เลยครับว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนๆเซิร์ฟนอกเซิร์ฟไทยผมก็ไม่เคยเล่น เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแรกที่ผมเล่นนั่นเองครับ เอาไว้เกมเปิดอย่างเป็นทางการ ผมค่อยไปศึกษาหน้างานทีเดียว และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลแนะนำตัวผมเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หากใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมหลิว RGT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ